สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คอนเฟิร์ม พิธา ขึ้นตำแหน่งนายก ณัฐวุฒิ คอนเฟิร์ม พิธา ขึ้นตำแหน่งนายก แน่นอน ฟันธง ผู้อยู่เบื้องหลัง ข่าวเสีย แตกคอสองพรรคใหญ่ วันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา รายการคนดังนั่งเคลียร์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ได้เชิญณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ หลังจากที่หวนคืนสู่พรรคเพื่อไทยอีกครั้ง ในฐานะผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย แถมพรรคเพื่อไทยก็ได้คะแนนเสียงแบบแลนสไลด์เป็นอันดับสอง มานั่งคุยถึงประเด็นร้อนที่ประชาชนเกิดข้อสงสัยในมุมต่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะสามารถผ่านการโหวตจากสวขึ้นเป็นนายกได้หรือไม่ แถมข่าวเสียที่ว่าสองพรรคใหญ่จากคะแนนเสียงประชาธิปไตยแตกคอกัน มันเกิดขึ้นจริงหรือแค่ข่าวลวง งานนี้คนวงในอย่างณัฐวุฒิจะตอบเราอย่างไร ต้องฟัง แต่ต้องบอกเลยมีอีกหลากหลายประเด็นที่แฟนข่าวการเมืองต้องเอามือทาบอกแน่นอน แฟนๆ สามารถติดตามคำสัมภาษณ์ได้เต็มๆ ทางช่อง YouTube ช่อง แปด เท่านั้น เรื่องตำแหน่งประธานสภามันสำคัญขนาดไหน เห็นวิ่งชนกันจนเขี้ยวร่วงกันไปเลย เรื่องนี้ถ้าจะมองเป็นเรื่องใหญ่โตก็มองได้ แต่ในทัศนคติผมเป็นเรื่องธรรมดาของการฟอร์มรัฐบาลผสม มันต้องมีการพูดคุย มีการเจรจาต่อรอง การแสดงความประสงค์ แสดงความต้องการของแต่ละฝ่าย หลังจากนั้นเขาจะลงมือคุยกัน มองอีกด้านหนึ่งนะ การจัดตั้งรัฐบาลคราวนี้ สามร้อยสิบสอง มันเดินเร็วกว่าที่คาดด้วยซ้ำ ตำแหน่งนายกจบแล้ว พิธาลิ้มเจริญรัตน์แน่ๆ เก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงไหนอยู่กับใคร ก็เห็นมีสื่อมวลชนเขามารายงาน และก็ไม่มีพรรคไหนปฏิเสธอย่างเป็นทางการ ผมก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นลงตัวแล้วมั้ง ก็เหลือแต่เรื่องประธานสภา ซึ่งคนที่เขาทำหน้าที่รับผิดชอบ เกี่ยวข้อง ตั้งโต๊ะคุยกัน ผมว่ามันจบ ทุกรัฐบาลผสม มีการฟอร์ม เวลามีการจัดตั้ง มันต้องมีกลไกพวกนี้ครับ ตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาต้องมาจากพรรคที่มีเสียงข้างมาก แต่ทำไมพรรคเพื่อไทยต้องการเก้าอี้ตัวนี้ คำถามของอาจารย์มันเป็นข้อเท็จจริงอีกมุมหนึ่ง ที่อยากจะเล่าให้ฟังคือ การเลือกตั้งคราวนี้ การจัดตั้งรัฐบาลเที่ยวนี้ มันไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา สมัยก่อนพรรคอันดับหนึ่ง อันดับสอง จะอยู่คนละขั้วกัน ถ้าพรรคหนึ่งตั้งรัฐบาล พรรคสองจะเป็นฝ่ายค้านเสมอ มายุคไทยรักไทย เพื่อไทยนี่แหละ ที่ได้เกินครึ่ง ชนะเด็ดขาด อันนั้นจบในตัว แม้จะมีพรรคร่วมรัฐบาล ก็ไม่ต้องตกลงอะไรกันมาก เพราะคะแนนมันห่างกันเยอะ ที่คราวนี้พอพรรคอันดับหนึ่ง อันดับสอง คะแนนห่างกันไม่มาก แล้วก็อยู่ขั้วเดียวกัน การพูดคุยตำแหน่งต่างๆ มันก็เลยเกิดขึ้น แล้วรู้สึกแปลกในสายตาประชาชน ดังนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องนั่นแหละ ต้องไปจับเข่าปิดห้องคุยกัน ผมยังมั่นใจครับว่าถึงที่สุดเขาตกลงกันได้ จะจบแบบไหนก็ตาม เขาตกลงกันได้ ใช่ครับ เรื่องนี้ทุกพรรคที่จับมือรัฐบาลเป็น สามร้อยสิบสอง เสียง แล้วต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ แต่ส่วนสำคัญที่สุดคือก้าวไกลกับเพื่อไทย สองพรรคนี้จะปล่อยมือกันไม่ได้ และจะบิดพลิ้วเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เมื่อพรรคก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่ง เขาต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล การกำหนดกระทรวงที่จะกำกับดูแล ก้าวไกลเขามีความชอบธรรมที่จะเลือกก่อน ตัดสินใจก่อน ตามนโยบายที่ให้คำมั่นกับประชาชน พรรคเพื่อไทยมีหน้าที่สนับสนุน มีหน้าที่ยกมือโหวตให้กับคุณพิธา และจะไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลแข่ง ไม่มีดีลลับบนโต๊ะ ใต้โต๊ะ ใดๆทั้งสิ้น จากกระแสข่าวที่ในทุกวี่ทุกวันที่เกิดขึ้น มีคนจำนวนหนึ่ง คนบางคนเขากลัวบรรดาลุงทั้งหลาย นั่งตบมือยิ้ม เตรียมตัวกลับ ก็นี่แหละครับอาจารย์ที่ผมตั้งข้อสังเกตว่าดีลลับหรือข่าวทำนองนี้ที่มันออกมาไม่มีหยุดหย่อนเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมว่าคนบางกลุ่มกำลังพยายามเขย่า รัฐบาลผสมที่กำลังจับมือกันอยู่ อาจารย์ต้องมองภาพนะครับ หาก สามร้อยสิบสอง เสียงนี้จัดตั้งรัฐบาลกันไม่ได้ ใครได้ประโยชน์สูงสุด บรรดาแล้วตั้งแต่เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา จนวันนี้ลุงตู่ลุงป้อมไม่เคยประกาศความพ่ายแพ้ คนอื่นเขาได้กัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเองได้ สามสิบ ถึง สี่สิบ ไม่เคยพูดนะครับ ว่านี่คือความพ่ายแพ้ ว่านี่คือการปฏิเสธของประชาชน ใครจะมานั่งพูดว่าผมแพ้ ด้วยสปิริตครับอาจารย์ ทีนี้ประเด็นต่อมาคือพลเอกประยุทธ์ไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นนายกรักษาการ บอกว่าตัวเองยังเป็นนายกอยู่ และต้องทำงานทุกวัน และข่าวเพิ่งหลุดออกมาว่าไงครับ บอกลูกพรรคให้นิ่งเข้าไว้ อย่างไรเราเป็นรัฐบาลแน่ๆ ดังนั้นไอ้การที่เขย่าว่าจะมีดีลลับ การเขย่าให้พรรคที่เขากำลังจับมือกันอยู่ กินแหนงแคงใจ ขาดความเชื่อมั่นต่อกัน มันเป็นประโยชน์โดยตรงกับพวกเขาหรือไม่ แฟนๆสามารถติดตามชมรายการคนดังนั่งเคลียร์ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด และรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง แปด เท่านั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ